สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวันครับเราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางวันครับว่าในช่วง 1 จนถึง 10 มีนาคม 2565 นี้ดวงชะตาคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับหากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันใดเพราะการนับวันเกิดตามหลักโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้นจะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อยครับคุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดว่าเกิดกี่โมงและตามด้วยวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ครับว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในวันใดตามหลักโหราศาสตร์ไทยครับก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ครับต้องบอกว่าเป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวันทั้งหลายนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ID Line ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับเอาล่ะครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันครับ1จนถึง 10 มีนาคม 2565 นี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะดีเอา มากๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นมีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จตามที่ได้ตั้งใจไว้หรือว่าความสำเร็จที่รอคอยข่าวดีที่รอคอยในเรื่องงานจะมาถึงนั่นเองไพ่ The Emperor จะพูดถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับวันนี้เป็นช่วงเวลาที่การพบปะผู้คนการได้พูดคุยกับผู้คนการได้พบเจอผู้คนหรือว่าการไปประชุมงานการติดต่องานการติดต่อผู้คนของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะนำพาครับมาซึ่งโอกาสดีๆในเรื่องงานทำให้คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้พบเจอกับโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆในการเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆหรือว่าสิ่งดีๆที่รอคอยคุณอยู่นั่นเองนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันใครที่เคยเผชิญกับอุปสรรคเผชิญกับปัญหาหรือว่าเผชิญกับสถานการณ์ที่ ยากจะแก้ไขต้องบอกว่าไพ่ Judgment จะพูดถึงการฟื้นคืนในดวงชะตาการงานการเอาชนะอุปสรรคปัญหาได้การก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีแล้วก็มีชัยชนะเหนือปัญหาของคนเกิดวันพุธกลางวันนั่นเองนะครับส่วนใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่นี่จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมครับมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจให้เต็มที่นะครับโอกาสในเรื่องของการงานมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพุธกลางวันแล้วนะครับเอาล่ะครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่า1จนถึง10มีนาคม 2565 นี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับในช่วง1จนถึง10มีนาคม 2565 ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันครับ1จนถึง10มีนาคม 2565 นี้นะครับเมื่อเปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่าดวงการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะมีทั้งเรื่องที่ดีและก็มีทั้งเรื่องที่ยังคงจะต้องเฝ้าระวังนะครับในเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังเนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพุธกลางวันนั้นมีรายจ่ายเยอะมีรายจ่ายมากนะครับมีเงินเข้ามาเท่าไหร่ก็มักจะมีเหตุให้ต้องใช้ต้องจ่ายออกไปเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่นะครับแม้ว่าจะมีเรื่องแบบนี้แม้ว่าจะมีเรื่องที่ต้องระวังในเรื่องการเงินแต่ก็เรียกได้ว่าคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นการเงินยังคงดีอยู่นะครับมีเงินเข้ามาเรื่อยๆแม้จะมีรายจ่ายเยอะก็ตามทีการเงินยังคงคล่องตัวหมุนเงินได้คล่องตัวดีไม่มีติดขัดครับรวมทั้งการเงินที่เคยรอคอยการเงินที่เคยต้องได้แล้วยังไม่ได้หรือว่าเงินที่รอคอยอยู่ก็จะมาถึงในช่วง1จนถึง10มีนาคม 2565 นี้ด้วยเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการเงินนะครับใครที่รอคอยในเรื่องของเงินโบนัสหรือว่าเงินตกเบิกหรือว่าเงินที่เป็นเงินมรดกหรือว่าเงินที่คุณนั้นควรจะได้แล้วยังไม่ได้นะครับในช่วง1จนถึง10มีนาคม 2565 นี้มีเกณฑ์ที่จะได้ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันในช่วง1จนถึง10มีนาคม 2565 การเงินดีแบบนี้แล้วเรื่องโชคลาภล่ะเป็นอย่างไรต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่โดดเด่นนักนะครับต้องบอกว่าดวงโชคลาภนั้นแม้มีเกณฑ์ที่จะได้เงินมรดกมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภลอยนะครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการเสี่ยงโชคต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่ค่อยโดดเด่นนักเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็อาจจะต้องดูเอาตามพอเหมาะพอสมพอควรก็แล้วกันนะครับเอาละครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพุธกลางวันผ่านพ้นไป ใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายมีเงินเข้ามาอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับว่า1จนถึง10มีนาคม 2565 นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับในช่วง1จนถึง10มีนาคม 2565 นะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันครับ1จนถึง10มีนาคม 2565 นี้ดวงความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันต้องบอกว่าคนเกิดวันพุธกลางวันนั้นถ้าใครที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์นั้นพัฒนาไปได้ไม่ค่อยดีนักนะครับเรียกได้ว่า จะเป็นช่วงเวลาที่ไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงไม่รู้ว่าความรักความสัมพันธ์จะเดินต่อยังไงอยู่นิ่งๆอยู่เรื่อยๆอยู่เฉยๆไม่ค่อยพัฒนาความสัมพันธ์นะครับในช่วง1จนถึง10มีนาคม 2565 นี้คนเกิดวันพุธกลางวันมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับสถานการณ์บางอย่างที่เข้ามาแล้วเมื่อเข้ามาแล้วอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งในความสัมพันธ์ของคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ก็เป็นได้ต้องระวังให้ดีครับในดวงชะตาความรักของคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วหรือว่าเป็นคู่รักกันอยู่แล้วเรียกได้ว่าจะมีช่วงเวลาที่อาจจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ให้คุณนั้นต้องหึงหวงหรือว่าเกิดความไม่ไว้วางใจคนรักในเรื่องบางเรื่องก็เป็นได้เช่นกันเพราะฉะนั้นก็ต้อง เปิดใจคุยกันแล้วก็ต้องรักกันแบบเข้าใจแล้วก็เชื่อใจนะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายหากเรารู้สึกว่าสถานการณ์ใดที่อาจจะเกิดความไม่ไว้วางใจไม่เชื่อใจไม่เข้าใจคนรักก็เปิดอกพูดคุยเคลียร์ใจกันจะได้หมดปัญหานะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเรียกได้ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์บางอย่างที่อาจจะนำพาไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าความขัดแย้งหรือว่าสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เห็นตัวตนของอีกฝ่ายหนึ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับแต่สุดท้ายแล้วการ พบเจอกับสถานการณ์เหล่านี้นะครับจะนำพาไปสู่การเข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นเกิดการยอมรับในตัวตนของอีกฝ่ายมากยิ่งขึ้นและก็เรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีไปในทิศทางหนึ่งก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพุธกลางวันถ้าเป็นคนโสดต้องบอกว่าคนโสดเองก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ด้วยเช่นกันนะครับการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ อาจเริ่มต้นได้ไม่ค่อยดีนักมีอุปสรรคมีปัญหาที่รอคอยอยู่แต่คุณจะก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้อย่างแน่นอนนะครับขอให้พบเจอคนที่ชอบพบเจอคนที่ใช่พบเจอคนที่ใจนั้นตามหานะครับคนเกิดวันพุธกลางวันทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับและส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ID Line ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ